วันนี้เราจะมาเดินเข้าป่าตอนที่สอง นี่มึงอีกแล้วเหรอ ใจเย็นผมไม่พกอาวุธ อย่างแรกเราจะต้องระวังสัตว์ป่ากูระวังอย่ายิง เอาล่ะไปได้หมีระวัง กูบอกว่าอย่ายิงหุบปาก
Two thousand years later.
เขาหายนานมากแล้วนะไปตามหาเขากันเถอะ แต่มันดึกมากนะมันอันตราย แถมเราไม่มีอาวุธอีก ตอนนี้ผมมีละ ให้ตายสิแค่เดินเล่นพักหนึ่งก็หลงป่าซะแล้ว ใครอยู่ตรงนั้นน่ะ มึงเป็นใครวะ นั่นเสียงอะไรไม่รู้สิแต่ไม่ใช่สัตว์แน่ อ้าวนั่นมันคน เฮ้ยระวังเสือ มึงเอาอีกแล้วนะแต่มันไม่ใช่
คุณจะมาล่าสัตว์แบบนี้ไม่ได้เพราะงั้น
นี่มึงกล้ายิงผู้หญิงหรือกูจะแจ้ง